เออ จับใส่กล่องดูค่ะ
ยันแฮง
ดมดูดมดู ดม
ยันแฮงคือหยัง
ยันแฮงแล้วมาหัวมันตกเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากับป้าเพิ่นมุงหญ้าเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดมุงหญ้าให้หยัง มุงหญ้าให้ลูกเขยนอนอยู่บ่เนาะ พี่น้อง เพิ่นไล่จากเฮือนจักกันนี่บ่ เอาไว้เฮือนครัวก็ได้ ทางอ้ายหนวดก็มา พี่น้องเอ้ย ป้าเด้อ กำลังอันรื้อออกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย กำลังมุงหญ้า นี่ บ่เว้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย บัดเฮาเปิดคลิปแล้วบ่เว้าได้
เอาลงได้
บ่เว้าได้บัดนี้ บ่คือกินนี่แหละแม่นะ
มาได้มาเด้อ มุงหญ้าซอยกันเด้อ
เออ พี่น้อง เป็นอยู่เนาะ โอ้ ได้พลทหารเนาะมาซอย
ได้พลทหารมาซอยในงาน
เกี่ยวข้าวกับเพิ่นบ่
แม่น
ขนข้าวกับเพิ่น
แบกข้าวกับเพิ่น
มุงหญ้ากับเพิ่นอีก
เฮ็ดได้ทุกอย่างทหารน่ะ
เออ อยากมีเมียแล้วบ่ บัดเก่งปานนี้ก็หาเมียเพิ่นได้อยู่ เออ ก็เนาะ
บ่อยากได้
บ่อยากได้ กำลังมุงหญ้าใหม่พี่น้องเอ้ย เราว่าจักปีแล้วเจ้าว่าคืนนี่นะ อันเก่าบ่นี่
อุ้มเลย ตัวเก่า โอ้ 10 กว่าปีแล้วนะ
10 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่แม่เฒ่ายังบ่เสียพุ่น เพิ่นเฮ็ด
คำว่าหน้าร้อนมันอยู่ได้นะพี่น้อง แบบว่าบ่ร้อนปานใดนะ บ่คือสังกะสี สังกะสีจะร้อน
ได้อยู่ 3-4 ปี ตัวนี้บ่
หมูทางเด้ ทำบางทีมัน
บางทีละหนึ่ง 10 ปีคือกันเลยบ่
นี่ อันนี้มัดไม้เนาะ เพิ่นจะตอกเพิ่นมัดไว้นี่ เก่าพอสมควรพี่น้องเนาะ หญ้านี่ก็อยู่ได้หลายปีเพิ่นเนาะ เป็นฮอด 10 ปี ป๊าดเด้อ อยู่ได้เฮิงอยู่ได้ดนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พออยู่กับตุมีแน่หนาฮ้อนเนาะ อันนี้พับกว้างเนาะพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีพี่น้องเอ้ยมา ป้าพี่โก้ขอยาวให้เนาะพี่น้อง โก้ขอยาวไอ้หนวดบ่เนาะ หมากกล้วยช่างยาวแท้เลย
โอ้ยแล้วมันต้อง300โอ้
ไปทางแล้ว
ลงละ100เนาะ
มงแต่เช้าพวกพี่น้องเลย มาเบิ่งทางทางเมก็ เฮ็ดแซงกิน เฮ็ดหยังกินแม่
ตำบักหุ่งต้มไก่
โอ้
แต่ยังบ่ได้คั่วไก่
<laughs> เจ้ามันยังเป็นตัวอยู่จักบ่
แม่น
ยังออกอยู่บ่
แม่น <laughs> สิต้มไก่ยังบ่ได้คั่วฮอดไก่
ตำบักหุ่งต้มไก่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าไก่ยังแดงยุ่งอยู่จัน
ไก่ยังแดงยงๆอยู่จะได้กินหรือบ่มื้อนี้ต้องได้กิน
กินกันแรงพุ่นแหละ
บ่แรงนะเพลนนะ
เพลนบ่ เออ
เพลนอยู่แหละ แรงแรงกินยาใหม่
ยังกินได้ไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ไปขับมาเบิ่งพี่ก่อน
เดี๋ยวมันหัวเผื่อพ่อมันยังรอแล้ว
แม่นนิดหน่อยหรอก มันหัวเดียวมันนั่น
ที่เดือนแล้วนี่2 เดือนวะ
มันเดือมันลิ้นแอกแอกหัวผู้เดียวเหลือเข้ากับญาติ
สบายดี
ด้วยสบายดี
เขาเอิ้นเด็กน้อยหลอก
นี่ก็สบายดีพี่สาว
สบายดี
อันนี้ได้ใช่ไหม
คือมาไว้แท้ให้เดียว
บัตรเบิด
บัตรเบิด
บัตรเบิดนี่ไปเมื่อไรบัดนี้
ครบรอบ5 ปีแล้ว
ไป
ห้านะมันแปดนะ
แปดเลยอ่ะ
8 ปี บัตรเบิดนั่น
แม่นนะแนวบัตรตั้งแต่ มันยังน้อยๆแล้ว
เมื่อไรสิไปบัดนี้
ข่อยว่า
เออ
ว่าสิขึ้นเวียง
ขับรถ
ขึ้นเวียง
ว่าสิขึ้นเวียงวันที่16
ขึ้นเวียงที่พกขึ้นไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่คืออัน ไปอันเรียกว่าไปต่อวัดเฮ็ดวัดซื่อ
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกหยัง
เรียกรอถาขึ้นรอถาบัตรหรอก
หัวหน้ามาเด้หัวหน้าเพิ่น มาเปิดสาขา
ขายส้มตำ
ขายส้มตำ
เถ้าแก่เพิ่นมาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีเด้ บิ๊กซีอันื
อ ม
แถวเวียง
บัดนี้สิเฮ็ดอยู่เวียงบัดนี้ บ่ได้ไปไทยแล้ว
ไปแต่ก็บ่ทันได้ไป
ยังสิได้ไปอยู่
เฮ็ด
แต่ว่าเฮ็ดต่อหาก
คนละสาขาสิบ่
แค่เดียวแต่ว่าเพิ่น
เพิ่นเปิดสาขาใหม่
มาเปิดสาขาอยู่บ้านเฮา
อ๋อไอ้น้อยนอนเทิงบ่เถอะ
แม่นบ่มันมีแต่นางดิน
อ๋อ
เอาว่าที่ไปขายส้มตำ
ย่างไปปิดเพลงเพิ่น <laughs> ฮะเคย
เด้เราหมดลง
จะกล้าบ่กล้าได้ข่อยย่างไปปิด
บ่
อืม ปิดเงียบลงไป
เจ้าย่างไปปิดบ่เจ้า
อืม ปิดแล้วอะ
เก่งเก่ง
เก่ง
เมียบ่ซอยได้ปิดเพลงเพิ่น
อ้าวเฮ้ย อาตี้ เราว่าพญาพี่น้องเอ้ยพญาพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปแม่เราอะเราเว้าเองเราเนาะ
จักหน่อยก็ไปช่วยเพิ่นเนาะได้เวียกหมด
หยัง จู่เป็นดีเนาะ
บ่โทรศัพท์ไปเด้ อือฮึ
ท่านก็ไปกวน วาสนาแต่เช้า
เออเพิ่นไปลิ้นบ่
เออ
เออ
ไปเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่ก็ได้
รับละบอล
ยังบ่รับ เพิ่นก็ลิ้นคือกัน
เพิ่นก็ได้ยินเสียงเพิ่นก็
อืม
ม่วนคือกันเว้า
มึนตาเขาเนาะ
ยังบ่ทันได้รับ
อยากยิ้มนะ
ยัง
เวียนหัวนำเด้
นี่
ลิ้นกล้องบ่ได้อะ
เขินแบบเอ้ยเขินกล้องเลย
อ้าว หืม
เขินกล้องมากดิ
หืม ถูกบ่
แขวออกแล้ว
บ่ได้ยอมได้นะ
แขวสองเล่ม
ห้องใส่ห้องคืนเลย
แขวเล่มเดียว
อันเกิดรุ่นเดียวกับเพิ่นนั่นแขวเต็มปากเลย
บ่
เพิ่นนั่นจักอยู่ในไส
แค่เล่มเดียวใหญ่กว่าหมู่
โอ้ ขุดพังสายแห่รุ่นเพียงเอวพู้
บ่
<laughs>
นอนนะ
ยังบ่นอนจ้า ยุงน้อยสั่งยุงน้อยเอาบิดกินก่อน
โอ้โห นี่
เดี๋ยวเอ๊ะแล้วลูกเนาะกินหลายเนาะ
นี่ เอออยากนอนพี่น้องนะเออจะอยากนอนพี่น้อง
พี่น้องเลยเนาะ พอดี ทางเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ ที่ขึ้นไปไทยสิมาไทย
เวียง
ขึ้นไปเวียงแล้วก็สิไปไทยเลยบ่สิกลับมาบ้านอีกบ่
เวียง
กลับมาบ้าน
กลับมา
กลับมาบ้านแล้วก็ไปไทยบัดนี้
แม่นแต่บ่ทันได้ลงดอก
อืม
เฮ็ดเบิ่งก่อนอยู่เวียงคันว่ามัน เพิ่นห้านเพิ่นเปิดเพิ่นขายดีก็ฮะเพิ่นขายดีธุรกิจเพิ่นราบรื่นเฮาก็อยู่เลยเนาะ
คันอยู่ คันอยู่ได้ก็อยู่
อืม
เพิ่นก็มาลองธุรลองงานซื่อๆ
เออเพิ่นลองเว้าคันว่าเพิ่น ห้านเพิ่นเจ๊งเพิ่นหยังเฮาก็ไปไทยหมดแล้วเว้า
ก็มาเพิ่นมาลองงานคันว่ามันไปได้ดีเพิ่นก็เฮ็ดต่อ
ถ้าขายบ่ดีก็บ่อยากอยู่นำเนาะ
เอาง่ายกับร้านเช้าเจ้าก็ เขาให้ มาซอยอยู่พี่ ถ้าสมมุติว่าเขาขายบ่ดีร้านเช้าเจ้าอยากไปพุ่นเขาก็ให้ไปเนาะ
ประมาณแบบว่าบ่มีเวียกเฮ็ดอยู่แล้วเขาอยากดึงไปเฮ็ดคือเก่าอยากดึงไปง่องเก่า
แม่น
อืมอืมอืม
บ่อยากเฮ็ดอยู่ลาวก็ไปเฮ็ดฝั่งไทย
หาใหม่ผัดมัน
คัน
ก็ได้
ผัดยาก
ว่าบ่อยาก คันว่าบ่อยากอยู่ห้านอยู่ลาวก็ไปอยู่ห้านอยู่ไทยก็ได้ไปสิหั้นนะจังว่าเฮ็ดพาสปอร์ตไว้
เงินเดือน เงินเดือนสำคัญบ่ซะ
เพิ่นบอกว่า3 ล้านบ่
3 ล้านอยู่ลาวนะ ถ้าอยู่ไทยเด้อ
อยู่ไทย
อยู่ไทยวันหนึ่ง 400
วันละ400
อยู่ไทยได้หลายกว่าเนาะ
แต่ว่าเก็บเงินบ่ได้นะอยู่ไทย
เอ่
ค่าครองชีพมันสูง
อ เปย์ผู้บ่าวบ่จัก
หือตั้ง
เฮ้ย มันกินเจ้าได้ค่ะ
ซื้อมาจอบมาแจบก็เบิด
ดีไหม
ยันมาจะไปเปย์ผู้บ่าวจัก
เจ้า
บ่ได้เปย์ผู้บ่าวบ่
บ่ได้เปย์ได้บ่มีผู้บ่าวให้เปย์
ใช่ ใช่ผู้บ่าวนะ
บ่มีผู้บ่าวให้เปย์ได้เดี๋ยว
อืม
เว้าดูในกล้องบ่มีผู้บ่าว
บ่กล้าแล้วเนาะ
มีแต่หมู่บ่
อืม
บ่มีผู้บ่าว
บ่มีผู้บ่าวผู้แพ้ว
บ่กล้าแล้วบ่ในกล้องว่าเอามีผู้บ่าวมีบ่คือบ่มี มีบ่เดี๋ยวบ่คุยกันอยู่อ่า
ก็มีแหน่บ่มีแหน่แหละ
อ่า
แค่คนคุย
อืม
คุยซื่อๆเนาะ
เป็นหมู่เป็นพวกกันแล้ว
น่ะลูกน่ะ
เราบ่ได้อยู่ชื่อนี่
น่ะลูกน่ะ มืนตาแล
อืมพี่น้องเอ้ย
้ว
มาทำตั้งขี้ดื้อให้
กินจิกินจิกินจิโอ้ยลูกข่อยจะกิน
โอ้โห
จี้ไหมคะ นี่คือน้องนี่
ลูกข่อยจะกินจิเออลูกข่อยจะกินจิ แล้วก็ลูกข่อยบ่ได้เห็นหุ่งได้สิเจ้าเอ้ย
กินจิกินจิก็แม่นมาสิ
นะ
ฮะ บุญหลากลาวใช่เนาะ
หูลีหูลี
บ่ได้มาเที่ยวงานบ่ นี่
งานอ่ะ
งานบ้าน
อ๋อ
เปิดปีท่องเที่ยว
งานยังไงพอ
งานอยู่ซิโนนี่
เปิด
งานหยังเกี่ยวกัน
บ่แดงเจ้าที่ท้ายบ่จักบ่
แม่นเปิดอันนั้นปีท่องเที่ยว
เปิดปีท่องเที่ยวสิแล้วอยู่แต่ป่าอะไรบ่จักช่าง
เอ้า นี่
เองผู้อยู่บ้านเองก็ยังบ่ฮู้
เกี่ยวแบบไหนอยู่หม้องใดล่ะคือบ่เห็น
ฮะ
จัดงานอยู่ที่ล่ะ
นี่อยู่เดินบานซิโนนี่
คนบ้านโคกเขาก็บ่เห็นว่าได้ซะ
อ้าว เพิ่นบ่ได้ว่า เสียงสวรรค์ลงมาเตะต่ำๆอยู่
เออพอได้ยินอยู่เสียงตู้หลายมื้อนะครับบ่ได้สังเกตว่า คิดว่า เสียงตู้แบบเขาเจ้าจัดงาน
คืองานเริ่มตั้งแต่มื้อที่1ที่2พู้ที่3พู้
แม่นจัง
เออเขามาลงเครื่องนะ
บ่ได้ฮู้เด้
เมื่อคืนนี่ก็จนเลิกเพิ่นเปิดกันนะจนฮอดตี 1พอดีมีงานก็ที่3ก็งานอีกนี่มีแต่งานนะช่วงนี้นะ
มีงานแต่บ่มีเงิน
เออแม่นตัวนั้นนะ
มีงานแต่บ่มีเงิน
สอด
งาน
โอ้ย
ยามันกลัว
มันมัดมันหลาย
มันมัดเลย
เออ
แต่มันไต่ลูก
คงบ่ ขาให้มัน
ขามันกับมันไปเกือกเอาตัวอื่น
ขากับมันตัวอื่นมันหลาย
ติดในตัวแม่เนาะ
คือบักแค่นี้จะ
ยาข้อยก็ใส่นี่นะ ใส่ให้ยา
สำหรับโยเกอร์อัดมาอัดทั้งหนึ่งปุ๊บทั้งหนึ่งบ่
เอาออกไป
ออกไป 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 ออกไป
ตัวใหญ่เนาะแต่บ่เป็นตาย้าน
โอ้ย
สิตีก็คือแพงอยู่มานี่ออกมา
บักโจ๊กเกอร์มันอาหารมันบ่กลัวเนาะ
นี่ สัง
ลมหัวลมไป
ว่าจะได้กินนมได้สิเบิด
เออบ่ได้จักกันส่งนะบ่
มันล้มบ่อยู่
ลมบ่ได้เปิดบ่เป็นหยังไง
บ่ได้เปิดมันสิล่มใส่หัวมันติ
ไปจอด ไปจอดเจ้า มีบ่
มื้ออากาศดีพี่น้องกันเนาะฝนสิตก
ฮะ
เอ้ย
บ่ฮ้อน
อากาศดี
เพิ่นย้านอาตีแดด
อยากตีแดด
เห็นบ่
ว่านี่ที่ว่าฝนสิตกเลยค่ะ
อยากตี อ้าวแฟนเพิด
บ่วานนี้ตกแล้ววาน
หัวมันสูง
วานนี้มันตกอยู่เด้
ตกอยู่บ่ตกอยู่ไส
ตกอยู่เฮือนเนี่ย
อ้าวแม่นบ่ตอนใด
ยิบๆตกกับบ่ได้
เด็กน้อยมาแล้วไปซื้อเป๊ปซี่มาให้เพิ่นกิน
ฮะ
ซื้อเป๊ปซี่มากิน
ยังมาไปใช้เบิด
ขับรถแล้ว
เอาไป เด่นบ่
บางคนเพิ่นไปหลิน มันยังบ่มา
โอ้ย
มีแต่งานงานเลยพี่น้องในช่วงนี้เนาะ เป็นขี้เถ้าเลยช่วงนี้ช็อตเด้ ช็อตจนไหม้
เป็นฝุ่น
มีงานแต่ไม่มีตังค์นะลูกเนาะอยู่เรือนหาเงินซื้อนม
หาเงินซื้อนม
เอาไว้อัน
กับแพมเพิร์ส
ขายงัวเพิ่นบ่ขาย
ฮะ
หืม
ขายงัวบ่ขาย
ขายหยัง
ขายใช้ขายจ่ายแล้ว
เดี๋ยว
บ่ขาย
ธรรมดาแหล้วเนาะ
มันบ่มี
มีหยังก็ขายได้ช่วงนี้บ่มี
เพิ่นเอาบ่ขายเด้ ใช้เสียดาย
แม่น่ะบ่ได้เลี้ยงนะ มันยากเนาะ
ขายก็ง่ายงัวเถิกว่าบ่ได้ขายงัวแม่
จักโตงัว
งัวสี่โตว
สิมาหาขายข้าวแล้วบัดนี้
ข้าวขายเบิดได้เอาไว้กันกินได้
อ้าวบ่ได้ว่าใช้เงินนะ
เบิดละ
ขาย
จักสอบเลยไหนกิน
ขายจนบ่มีข้าวกินบ่
ขายข้าวจะมีข้าวกินวะ บ่เอาไว้บัดลงนาพุ่นแล้วว่า
อืม
เอาไว้สีบัดลงนาว่าบอกแม่แหวนเถอะ
สิมาสิเอาอัน มาขึ้นเรือนใหม่นี่แหละ แล้วก็ลอยขายเลยจักสอบ เดี๋ยวมัน ยังบ่ได้กินนำจักติ๊บเด้อฮะ เฮ็ดนาน่ะ
ปีหน้าก่อนจังกินนำกัน กันสิออกไปเฮ็ดนาปี
อัน ยังบ่ได้กินจักข้าว
ปีนี้ค่าลูกน้อยบ่
ตั้งแต่เพิ่น
ถ้าลูกน้อยแล้วยังบ่ได้ออก แต่ว่า
เฮ็ด นาก็เฮ็ดนำอันส่ำเฮ็ดนำกันอยู่เด้อฮะบ่ได้ยังบ่ได้กินจักติ๊บนะฮะข้าวเลานั่นน่ะ
เอาละติบกินอยู่ไปนาก็ได้กินอยู่
ก็
บ่ได้กินจักติบ
แต่ว่าพังเบิ่งปองแป้งคันขึ้นเวียงคันฮอดยามนาแล้วก็ คันว่า ปานนั้นกัน
คลองแล้วเพิ่น
ลงมาดำนานำแม่ก่อนว่า
ฝากเงินมาก็ได้คันเสียนนะฮะ
มันบ่มีผู้เอาน้องนี่แหล้วมันยากนำมัน
เฮ้อ จ้างเหรอ
คอยนั้นแต่ลงไป
จ้างไผสิไปให้ตัวหำเดี๋ยวนี้ฮะ
มีอยู่ แต่ ไล่อยู่พอมี
คันว่าแป้งบ่อยากเฮ็ดนาก็จ้างเฮาเอาฝากเงินมา
พอได้อยู่
ตั้งแต่ลงไปนะ
จ้าง
จ้าง
ยากนำบัตรเด้อ
จ้างจักมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ก็บ้าบอยู่ไปแล้วเนาะ
อีนางน้อยมันลงไปมันยากแต่นำบัตรหันเงินมันก็พอได้อยู่แล้วมันหัก ตั้งแต่เจ้าหน้าที่บัตร ไปต่อบัตรเจ้าหน้าที่ยาก
เบิด
อายุบ่ฮอดนี่
เบิดจัก จ้างเบิดจักล้านหนึ่งนี่ก็โอ้ยได้เติบแล้ว
จังว่า
บ่แล้วก็
บ่เดี๋ยวก็เบาไปเนาะ
อืม
เพิ่นหน้าใหญ่ก็เฮ็ดได้ส่ำใดก็สิเฮ็ดว่าคันอันนั้นก็
สาวแมบต้องหาเงินให้ได้
ให้
กินนี่ก็ถึกตำรวจจับ
หากไปเทื่อนี้เราว่า บ่วิดผัวดอกไปเทื่อนี้ย้านบ่ได้เฮ็ดหยังดอกได้
เพิ่ง บ่เอาเพิ่งเอาแป้งเนาะ
อืม
อย่าฟ้าวให้เอาแล้วว่า
เอาไปห้ามคนได้บ่
น้องยังน้อยอยู่เนาะ
ได้ พ่อแม่ห้ามบ่ฟังเจ้าก็เบิดเท่านั้นแล้ว
น้องยังน้อยอยู่
สาวแมบเอาผัวมาช่วยเลี้ยงน้อง
โอ้ บ่กันจักเช้าเช้าไปสิก็พอเอาอยู่บ่ได้ห้ามดอกอันนี้เจ้าหาก็15 16 สิเอาแหละเนาะ
เบิดแล้วบ่นม
อืม
บ่อันส่งน่ะ
นี่
ส่งไว้แล้วบ่
บ่ยังบ่ได้ส่ง
นี่ว่าหยัง
เอ้าบ่ได้ถามว่านมตัวใดเนาะเบิดแล้วบ่นมบ่ ชงแต่เต้าเดียว
เอาน้ำอุ่นชงกับกดไว้
พอแล้วอะพอพอพอ
กินหลายแท้เฮ้ย
พอแล้ว จะได้แอะ
คันบ่อยากต้มเปลืองไฟหนึ่งน้ำอนามัยก็ได้ในช่วงนี้
เพิ่นบอกให้อันยามมันอันนี้ก็ย่านอืดท้องนี่แหละ
ไม่อืด
เฮาก็คอยเฮ็ดไปเลย บ่ต้องเอาน้ำร้อนเอาน้ำอุ่นๆชงเอา ให้มันลึก เอาน้ำร้อน จับ
แม่นหลังละ
อยู่ได้ไหม
หลังลานฮักได้
เออระวังเลย
หลุดมือได้ยันแฮงครับ
เออมันยันแฮงเด้อแป้ง
ยันแฮงอ่ะ
อะ
เด้โอ้มาสิได้เอามือจับไปสิได้นี่จับคอถอยๆให้เด้ เออ อาจับใส่กล่องดูค่ะ
ยันแฮง
ดมดูดมดู ดม
ยันแฮงคือหยัง
ยันแฮงระวังหัวมันตกเด้อ
บักหำ อี
ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ มีแต่ว่าญาติที่ขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเนื่องจากว่า ทางพ่อเฒ่าเราอันเปิดเพลงนะพี่น้องก็ยังติดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ เปิดเพลงยังลิขสิทธิ์เพิ่น ลงบ่ได้พี่น้องกันเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณเบิดคู่สู่ทุกคนพี่น้องว่าอยากขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเนาะ เพลงมีลิขสิทธิ์บ่ยากก็บ่อยากเสี่ยงปานใดพี่น้องกันเนาะเพราะว่าเราฟังเพลง มุงกระตูบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าลาพี่และน้องเพียงเท่านี้เลยพี่น้องเด้อพบกับบ่ยาวในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอีกบ่กี่มื้อบ่ยาวก็สิไปเวียกแล้วพี่น้องเอ้ยเด้เนาะเพราะว่าเราอยู่แบบนี้ทนบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า โดยพี่น้องเอ้ยเอาพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะ